อยู่ที่ตลาด เช้าของมุกดาหารนะครับ นี่คือกาแฟโบราณของชาวมุกดาหาร ผมสั่งกาแฟไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไข่ลวก2ใบ สังเกตว่าเขาเอานมเนี่ยนมจืดเนี่ย ไอ้นี่เป็นนมสดใช่ไหม เนี่ย
ค่ะไอ้นมสด
ของผมใส่นมสดไปด้วยนิดนึงครับ นมสดนี่จืดใช่ไหม
ใส่นมด้วยใช่ไหมคะนิดนึง
เออ โอเคครับ ก็ ดูครับบรรยากาศสบายๆ
เวียดนามมันเบื่อไป
ติดยาว เลยไทยแลนด์
มาจากไหนคะ
เอามาอยู่กรุงเทพ ก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศเช้าๆอะไรเงี้ยเอาไปมอง
ตลาดใหญ่
ๆนอกจากอะไรจริง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยแหละดู
ๆ มีครบทุกโซนเลย ของสดของอะไรนะ
เลี้ยงพอใช่ เออ em được không?
Hai được hết. Đi đâu có chỗ mà được đấy.
Được
<laughs> ว้าว người Thái Lan đi du lịch อยู่กรุงเทพ ก็เรียบร้อยครับ ก็ กาแฟที่ผมชอบกินก็คือกาแฟโบราณไม่ใส่นมแต่ใส่นมจืดไปนิดนึงครับ ให้มันข้นๆก็ โอเคครับเราก็มานั่งชมบรรยากาศ ในตลาดนะ แบบฉบับของ MrHotsia แล้วก็ดูชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมา ก็เป็นชนิดครับ มีคนเวียดนามเดินผ่านไปผ่านมาทักทาย ผมพยายามทักเป็นภาษาเวียดนามฝึกภาษาเวียดนามครับไม่ใช่อะไร เวลาที่ผมไปเวียดนามจะได้ไม่ลืม แต่ก็อย่างว่าครับ ต้องนั่งตรงโน้นครับ นี่ครับมุมนี้ครับ <coughs> เห็นไหมครับมุมนี้ ริมสระใจ
เห็น
อู้เหลือไปดูเลยดิเห็นข้างล่างนะ
เห็นครับ
ครบหมดแล้ว
แต่ว่าไม่
เห็นหัวเท่าไหร่กะแล้ว อันนี้
โอเค
เห็นข้างล่างไหม
เห็น
เห็นตรงนี้นะ
เห็น
คุยเรื่องเอามาแล้วครับมา เรียบร้อยครับนี่เป็นกาแฟ ในแบบของ มุกดาหารเดี๋ยวผมไข่ลวกนิดนึงนี่ครับไข่ลวก ในแบบของมุกดาหารก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้จะกิน กาแฟไข่ลวกนะครับ มาเที่ยวแบบนี้นะผมก็ชอบที่จะ ดูกันครับเห็นหรือเปล่า เห็นจริงๆด้วยครับ ชอบที่จะกินอาหารท้องถิ่นดู ผมแนะนำอย่างนี้ครับไข่ลวกควรกินก่อน เพราะว่าพอมันเย็นจะไม่อร่อยครับเวลากินไข่ลวกก็ไม่มีอะไรมากครับ ใส่แม็กกี้ไปนิดนึงครับให้มันไม่เลี่ยน4 หยด เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปครับ สมัยนี้เนี่ยไข่ลวกเนี่ยใครที่กินไข่ลวกเนี่ยกลายเป็นแบบคนโบราณแล้วนะ จะต้องแบบเป็นคนโบราณโบราณที่แบบกินไข่ลวก คนรุ่นใหม่ๆผมไม่เห็นนะอย่างอูที่มาด้วยกันก็ไม่กินไข่ลวกนะเขา ไม่กิน ก็ใส่พริกไทยครับ แล้วก็คนนิดนึง ช่วงนี้เราก็มองซ้ายมองขวาไปมองวิถีชีวิตชาวบ้านไป แล้วก็พอมันค่อนข้างจะเย็นแล้วก็จัดการกินครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็จิบกาแฟ
ก็กล้องผมก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะให้ดูบรรยากาศพอดีผมมากินวันนี้ผมมากิน
โอ้โหครับ แม่ ชานี่มันกำลังดีนะ คือปกติเวลาผมไปกินเนี่ย มันชอบจะร้อนแล้วต้องรอนานแต่นี้ไม่ต้องรอนาน สวัสดีครับ MrHotsia ครับ เห็นสองกล้องพร้อมกันเลย ก็ กำลัง ดูวิถีชีวิตของชาวมุกดาหารอยู่นะครับ
โทษครับ อะไรครับ
รู้สึกว่ายังไม่ค่อยยังมันอ่อนหวานผมทานกาแฟแถวนี้เวลาคั่วบดก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลไปเยอะเหมือนทาง บ้านผมนะ ผมเคยกินแถวบ้านผมมันรู้สึกมีหวานนิดๆแต่นี่มันไม่มีเลยบางที่ก็เป็นนะบางที่ก็เป็นแบบจืดๆอย่างนี้ หรือว่าเขาแอบใส่น้ำตาลก็ไม่รู้นะ
พวก อุปกรณ์นะครับก็ สามารถไปดูได้นะครับแบบนี้ ในคลิปที่ว่าMrHotsiaแนะนำอุปกรณ์เที่ยงนะ
เรียบร้อยครับ เพื่อสะใจกับMrHotsiaครับ <coughs> ก็ จิบกาแฟแล้วก็คุยกันไปนิดนึงก็ได้ครับ ท่านกำลังติดตามชม MrHotsiaนะครับ Channel MR YouTube /MR Hotsia เนี่ยคลิปเนี้ยอยู่ในทริปตะเวนอีสานของผมประมาณสัก 10-20 วันเนี่ยยังไม่รู้ครับ ก็จะตะเวนเที่ยวจังหวัดในภาคอีสานทั้งหมดที่ยังเที่ยวยังไม่เคยเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่มุกดาหารแล้วก็วันนี้จะเดินทางไป ยโสธรแล้วก็จะต่อด้วยอำนาจเจริญ ไปอุบลไปศรีสะเกษต่อไปเรื่อยๆครับก็ อยู่ในแผนการใหญ่ของผมนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมคือผู้พิชิตไทยเขมรลาวเวียดนามพม่าอินโดนีเซียให้ครบทุกจังหวัดอยู่ในแผนการนั้นนะครับ <coughs> มันก็เดินทางมาได้ประมาณสัก 6-7-80% แล้วล่ะครับก็เป็นความภูมิใจนะ ก็ใครที่มาดูMrHotsiaจิบกาแฟอยู่ที่ มุกดาหารนี้ครั้งแรกนะครับก็ต้องฝากกันอีกครั้งนะครับว่า อยากจะติดตามผม สำรวจเที่ยวสะใจและเป็นการให้กำลังใจMrHotsiaนะครับให้เดินทางได้จนครบเป้าหมายก่อนที่ชีวิตจะตายลงไปนะครับก็ อยากให้ ช่วย Subscriber ไว้นิดนึงครับหรือเป็นสมัครสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ หรือเข้าไปที่ www.hotsia.com แล้วคลิกตรงสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมวิธีการหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็จะ เป็นตัวแทนของชาวไทยเที่ยวสะใจให้ครบภูมิภาคนี้แบบครบทุกจังหวัดแล้วก็เล่าสู่กันฟังอย่างนี้ครับ เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเรียนรู้ แล้วก็คนรุ่นหลังเนี่ยเขาจะได้ มีข้อมูลไว้ดูว่าวิถีชีวิตของชาวเอเชียหรือในเอเชียเนี่ยที่อื่นเขาเป็นอยู่กันยังไงนะครับ ก็ถือว่าเที่ยวสะใจไปด้วยกันขอบคุณนะครับ Subscriber ด้านบนขวามือเลยนะครับ